สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันใหม่เช่นเคยนะคะ โบนะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆ มาดู มาดูเว็บไซต์ของโบเองนะคะ นี่นะคะ ที่โบได้ซื้อมาในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ คือเว็บไซต์ วี ไอ พี นะคะ ในบริษัท ISWEBGROP นะคะ ในบริษัท ISWEBGROP ระบบ IAMSYSTEM นะคะ เขาจะมี สิบ ธุรกิจ สิบ หน้า สิบ ธุรกิจให้เรานะคะ นี่นะคะ หน้าแรก หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก หน้าเจ็ด หน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบ นะคะ เท่ากับว่าเราซื้อเว็บไซต์ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีเดียวเราได้ทั้ง สิบ ธุรกิจนะคะ โบจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เว็บไซต์ของโบเองนะคะ ในราคานี้ไม่มีนะคะ ถ้าบริษัทอื่นมีอยู่ที่บริษัท ISWEBGROP นะคะ ในระบบ IAMSYSTEM ของเรา มันจะมีสามแพ็กเกจที่โบได้แนะนำในคลิปที่แล้วมาแล้วนะคะ สามแพ็กเกจ แต่โบเลือกที่แพ็กเกจ วี ไอ พี นะคะ เพราะว่า เพราะว่าแพ็กเกจ วี ไอ พี เท่ากับว่าเรามี สิบ ธุรกิจนะคะ แล้วเรามีระบบสินค้า ระบบตะกร้าให้เรานะคะ มีระบบตะกร้าทั้งร้อยรายการเลยนะคะ นี่นะคะ เว็บไซต์ของโบนะคะ มันจะมีหน้าตานี่อย่างนี้ เราสามารถเอาไปทำธุรกิจของเราได้ แล้วในราคานี้ถ้าเป็นบริษัทอื่น เขาไม่ขายให้เรานะคะ แต่ในบริษัท ISWEBGROP นะคะ ระบบของ IAMSYSTEM เขาสามารถขายได้ถึงหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ แต่ในบริษัท ISWEBGROP เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงแค่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นราคา วี ไอ พี เลยนะคะ ถ้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจที่กำลังมองหาช่องทางให้กับธุรกิจตัวเองนะคะ โบแนะนำนะคะ สามารถมาใช้ในระบบ IAMSYSTEM ในบริษัท ISWEBGROP ได้เลยนะคะ คือราคาถูกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเรามีนี่ค่ะ ที่เลิศมาก เราสามารถหาหาตัวแทนในเว็บไซต์ของเราได้ด้วยนะคะ มีที่ไหนคะที่เขาขายถูกขนาดนี้ ไม่มีแล้วค่ะ มีอยู่ที่บริษัท ISWEBGROP นะคะ ในระบบ IAMSYSTEM นะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาดูเว็บไซต์ของโบนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้ในระบบว่าระบบ IAMSYSTEM เราจะทำงานนะคะ ทำงานยังไง หรืออยากรู้ว่าในระบบของเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่ให้เพื่อนๆสามารถใช้ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โบขอสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ